สวัสดีครับผมโค้ชดำนะครับพรีวิวก่อนเกมคืนนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับจะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้เลยนะครับจะเป็นทางด้านของคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับเยือนของเชลซีนะครับในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าคู่นี้สู้กันมาแน่นอนเพราะว่าหลังบ้านเองของทางด้านเชลซีก็เพิ่งตกคาราบาวครับมานะครับในส่วนหน้าบ้านเองนะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกม ล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านชนะด้านของเลสเตอร์ซิตี้มานะครับที่ 5-2 เลยในการคุมทีมของลุยส์ฟานนิสเตลรอยเนาะนะครับส่วนทางด้านของเจ้าบ้านอย่างแมนยูก็เป็นการคุมทีมของ ลุยส์ฟานนิสเตลรอยต่อไปเพราะว่ากุนซือคนใหม่อย่าง รูเบน อมริมเองก็ยังไม่ได้เข้ามาเพราะว่าขอคุมสปอร์ติ้งลิสบอนก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปเจาะลึกรายชื่อผู้เล่น11ตัวจริงในผ่านแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวโค้ชดำพาไปดูนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงรายชื่อ11ตัวจริงก่อนนะครับเดี๋ยวพามาดูข่าวทางด้านของเจ้าบ้านอย่างแมนยูไนเต็ดกันก่อนนะครับสำหรับตอนนี้นะครับในการคุมทีมก็เป็นรุดฟานนิสเตลรอยนะครับในการคุมทีมชั่วคราวเนาะต้องบอกว่าชั่วคราวแหละแต่ว่าก็อยู่ถึง4เกมเลยนะเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยเจอกับไบรตัน เจอเลสเตอร์ชนะมา 5-2 นะครับแต่ว่าเกมนี้จะคุมในลีกเกมที่แล้วเป็นบอลถ้วยในคาราบาวครับก็ถือว่าผลงานโอเคเลยนะแล้วก็ยิ่งใช้คู่กลางอย่างคาซิมิโร่กับอูกาเต้เพราะว่าไมนูเองก็ยังเจ็บอยู่นะครับอ่ะของลุยส์ฟานนิสเตลรอยเนี่ยต้องพูดถึงว่าเป็นเด็กเก่าของแมนยูด้วยนะครับส่วน รูเบน อโมริมนะครับก็เป็นกุนซือคนใหม่เนาะที่ใครหลายคนที่น่าจะได้เห็นแล้วแหละว่าในการเข้ามาคุมทีมของเขานะครับแต่ว่ายังไม่ได้เข้ามาเลยนะแต่เขาขอคุมสปอร์ติ้งลิสบอนก่อนนะครับเกมที่เขาจะเข้ามาทันก็น่าจะ ช่วงบอล พักฟีฟ่าเดย์นะครับแล้วก็เข้ามาแล้วก็น่าจะเป็นเกมนู่นเลยนะครับที่แมนยูออกไปยันท่าของอิปสวิชที่จะได้มาคุมในการคุมทีมออกไปยันหน้าอิปสวิชก็น่าจะประมาณนั้นนะตามข่าวที่ได้เห็นมาเนาะนะครับอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูทั้งคู่ฟอร์มทั้งคู่กันหน่อยในเกมที่ผ่านมาเนาะไปดูฝั่งเจ้าบ้าน เดี๋ยวขอพาไปดู head to head กันก่อนดีกว่านะครับ head to head ที่เคยเจอมานะครับโดยรวมนะครับ3เกมที่เจอกันในปี 2023 เนี่ย2เกมนะก็เป็นด้านของแมนยู เปิดบ้านชนะทางด้านของเชลซีไม่ได้ทั้ง2เกมในปีที่แล้วนะครับต้องบอกว่าปีที่แล้วเลยแหละนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยที่เจอกันในปี 2024 นะครับในเดือนเมษาก่อนที่จะปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกเกมปีที่แล้วเนาะก็เป็นเชลซีชนะในบ้าน นะครับก็ชนะแมนยูไปที่ 4-3 นะครับถือว่าเกมนั้นสูสีเลยนะครับในการคุมทีมของอีริกเทนฮากนะครับอีริกเทนฮากก็ปลดไปแล้วแหละนะครับก็แฟนแมนยูหลายๆคนก็น่าจะดีใจเหมือนกันเนาะ ส่วนเกมนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูฟอร์มหน้าบ้านของแมนยูกันก่อนดีกว่าฟอร์มหน้าบ้านของแมนยูนะเกมล่าสุดก็ด้วยการคุมทีมของลุยส์ฟานนิสเตลรอยนะครับเจอกับทางด้านของเลสเตอร์ชนะมา 5-2 นะครับเจอแล้วก็ก่อนที่อีริกเทนฮากจะออกไปก็คุมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้ 2-1 นะครับในเกมหน้าบ้านเนาะแต่ว่าถ้าพูดถึงว่า5เกมโดยรวมล่ะ5เกมโดยรวมที่ผ่านมาของ แมนเชสเตอร์ซิตี้เองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับก็ชนะไป2เกมเสมอมา2นะแพ้มา1เกมหน้าบ้านเนี่ยเจอกับเลสเตอร์ชนะ 5-2 ในเกมล่าสุดนะครับออกไปยังด้านของเวสต์แฮมแพ้ 2-1 นะครับเจอด้านของเฟเนร์บาเช่ในยูโรปาลีกนะครับก็จบเสมอไปที่ 1-1 ในส่วนเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ชนะมา 2-1 เจอด้านของวิลล่าจบ 0-0 นะครับอ่ะฝั่งแมนยูจบแล้วเดี๋ยวพาไปดูฝั่งทางด้านของหลังบ้านอย่างเชลซีกันก่อนนะครับเชลซีนะครับ5เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการนะครับก็เกมล่าสุดเชลซีเนี่ยออกไปยังด้านของนิวคาสเซิลในศึกคาราบาวครับนะครับก็โดนนิวคาสเซิลไปที่ 2-0 ต้องบอกกันว่าเกมนั้นเป็นการ rotation นักเตะด้วยนะครับถือว่าก็ตกรอบไปก็น่าเสียดายสำหรับด้านของเชลซีเหมือนกันนะครับอีก 2 เกมที่ผ่านมานะครับ ก็เปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับก็ชนะมา 2-1 แล้วก็ไปเจอกับพานาธิไนกอสในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็ ยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกชนะมา 4-1 แล้วก็เจอลิเวอร์แพ้ลิเวอร์ไปที่ 2-1 แล้วก็ไปเจอกับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็จบเสมอไป 1-1 โดยรวมถือว่าทั้งคู่นะครับฟอร์มแบบไม่ได้ดูแย่นะแต่ว่าทางด้านของหน้าบ้านเนี่ยของแมนยูก็ถือว่ามันยังไม่ได้เข้าร่องเข้ารอยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นการคุมทีมของรุดฟานนิสเตลรอยแต่ว่ารุดฟานนิสเตลรอยเองก็คอยช่วยอีริกเทนฮากในการคุมทีมมาอยู่แล้วแหละแต่ว่าการเล่นของหน้าบ้านอย่างแมนยูเองก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับข้อดีของเชลซีนะครับในเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับออกไปเยือนทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยก็มีการ rotation เตะแล้ววันนี้นะครับออกมาเยือนทางด้านของแมนยูบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อผู้เล่น 11 ตัวจริงทั้ง 2 ทีมนะครับในการคุมทีมของรุดฟานนิสเตลรอยและก็เอนโซมาเรสกานะครับทั้ง 2 ทีมเลยอ่ะเดี๋ยวขอแวะไปนะครับดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมกันก่อนดีกว่านะครับอ่ะไปดูฝั่งเจ้าบ้านทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในค่ำคืนนี้ก็อยู่อันดับที่ 14 ของตารางแข่งไป 9 เกม ชนะไป 3 เสมอมา2นะครับแพ้ไป 4 เกมนะครับประตูที่ได้มา 8 เสียไปที่ 11 ประตูมี 11 คะแนนในตอนนี้นะครับแล้วในส่วนด้านของหลังบ้านอย่างเชลซีเองนะครับแข่งไป 9 เกมนะครับชนะมา 5 เสมอ2นะครับแพ้ไป 2 ยิงไปทั้งหมด 19 ประตูนะครับเสียไป 11นะครับมี 17 คะแนนในตอนนี้ถือว่าอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพาไปดูรายชื่อนะครับทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับในส่วนด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในค่ำคืนนี้ก็ยังคงอยู่ในระบบ 4-2-3-1 ของการคุมทีมของรุดฟานนิสเตลรอยนะครับผู้รักษาประตูในเกมที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่อังเดรโอนาแต่ว่าเกมนี้น่าจะขยับเป็นด้านของอังเดรโอนาในกับมาการในใช้งานเนาะนะครับส่วนเซนเตอร์คู่นะครับก็จะเป็นด้านของแน่นอนแล้วอย่าง มาร์ติเนสนะครับถ้ามองว่าอีกหนึ่งตัวแม็กไวเองก็น่าจะยังไม่ work แต่ว่าในการคุมทีมของรุดฟานนิสเตลรอยที่เห็นก็น่าจะใช้ในด้านของมาร์ติเนสนะครับยืนคู่กับมาไทเดลิกเนาะนะครับผมมองว่ามาไทเดลิกเนี่ยเป็นเซนเตอร์ตัวที่แบบโอเคอะหลากหลายนะครับเหมือนแม็กไวแต่ว่าด้วยความเร็วนะครับดูดีกว่าหน้าแม็กไวอยู่แล้วแหละนะครับอ่ะแล้วก็ส่วนแบ็กซ้ายนะครับก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากมาสลาอุยนะครับฝั่งขวานี่ก็ต้องยึดเลยนะครับให้กับดาโร่นะครับส่วนตรงกลางที่น่าสนใจของ ผู้ซื้ออย่างลูฟอนเดลอยที่ใช้ตรงกลางก็น่าจะเป็นด้านของคาเซมิโร่นะครับที่ยืนคู่กับอูกาเต้แต่ว่าอูกาเต้เองก็ถือว่าในเกมที่หลายๆเกมที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้ใช้แบบ เต็มเกมอ่ะแต่ว่าเกมที่ผ่านมาล่าสุดของอูกาเต้นะครับผลงานโอเคเลยยืนคู่กับคาเซมิโร่นะครับส่วนประสานแดนหน้า4ตัวนะครับก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับฝั่งซ้ายตัวรุกก็น่าจะเป็นทางด้านของแรดฟอร์ดนะครับตรงกลางนะครับก็เป็นทางด้านของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับฝั่งขวานะครับก็จะเป็นทางด้านของกานาโชนะครับถือว่า2ตัวซ้ายขวานะครับต้องใช้ความเร็วแล้วก็เกมที่ผ่านมาของบรูโน่เองนะครับ2ประตูนะถือว่าผลงานกำลังโอเคเลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงแดนหน้านะครับแดนหน้าของ แมนยูเนี่ยถือว่ายังต้องลองอีกเยอะเลยนะครับอย่างเซิร์ฟซี่แต่ว่าเกมนี้น่าจะเป็นในด้านของฮอยลุนนะครับเพราะว่า ลูฟนิตลอยเนี่ยชอบในการเล่นความเร็วเพราะว่าด้วยเขาเป็นนักเตะเก่าของแมนยูด้วยเนาะนะครับส่วนรายชื่อในส่วนเกมหลังบ้านเนี่ยบอกเลยว่าเชลซีเนี่ย เกมที่ผ่านมาในเกมล่าสุดเนี่ยเขา rotation ที่เจอกับนิวคาสเซิลในบอลถ้วยนะเขาแพ้มา 2-0 นะครับแล้วก็ตกรอบไปด้วยแต่ว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมในลีกถือว่าน่ากลัวเหมือนกันยิ่ง4ประสานแดนหน้านะครับของ เชลซีเองนะครับถือว่าตัวหลักๆของเชลซีเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับด้วยตัวนักเตะเขาเยอะแล้วก็มีแต่ตัวแบบพร้อมใช้งานตลอดเลยนะครับวันนี้ รายชื่อผู้บาดเจ็บก็แทบจะไม่มีเลยแหละนะครับอ่ะ ผู้รักษาประตูนะครับแน่นอนอยู่แล้วของ เอนโซ มาเลสกานะครับที่ใช้งานก็น่าจะเป็นด้านของซานเชสวันนี้ก็มาในระบบเดียวกันเลย 4-2-3-1 เหมือนกันนะครับส่วนเซนเตอร์คู่นะครับถ้ามองคืนนี้ก็น่าจะเป็นด้านของโฟฟาน่านะครับยืนคู่กับ คอยวินนะครับน่าจะเป็นคู่นี้แหละนะครับส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยแบ็กซ้ายก็จะเป็นด้านของกัสโตนะครับฝั่งขวาเนาะก็น่าจะเป็นด้านของเจมนะแต่ถ้ามองว่าเกมนี้แดนกลางที่น่าสนใจก็คือคู่ทางด้านของไกเซโดแล้วก็ราเวียนะครับคู่นี้แดนกลางถือว่าน่าสนใจเลยและยิ่งตัวรุกที่น่ากลัวเลยสำหรับด้านของเชลซีคืนนี้ในแฟนแมนยูบอกเลยว่าที่น่ากลัวที่สุดนะครับอ่ะอย่าง แดน่านะครับก็จะเป็นด้านของแจ็คสันเลยตัวหลักๆแล้วก็ตัวคอย support แดน่าอีก4ตัวอีก3ตัวเนี่ยคือฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นด้านของ มาดูเอเก้นะครับตรงกลาง ตัวรุกก็จะเป็นด้านของพาเมอร์นะครับฝั่งซ้ายนะครับตัวรุกก็จะเป็นด้านของเนโต้โหถือว่าเชลซีน่ากลัวมากครับในเกมนี้อ่ะแล้วก็เกมนี้คาดการรายชื่อ 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมก็น่าจะประมาณนี้ทั้งคู่มาในระบบเดียวกันเลย 4-2-3-1 แต่ถ้าพูดถึงเกมใครจะเจาะได้เยอะได้ลึกกว่ากันตรงนั้นนะครับบอกเลยว่าทั้งคู่นะครับความเร็วทั้งคู่อย่างแรดฟอร์ดกานาโชแต่ว่าแรดฟอร์ดจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเจอด้านของ มาดูเก้ที่มีความเร็วในระดับหนึ่งเลย ส่วนการ์นาโชแน่นอนอยู่แล้วความเร็วมีแน่นอนนะครับเจอกับเนโต้ก็น่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้นะครับอ่ะส่วนในเกมนี้นะครับถ้ามองรวมถึง 90 นาทีเต็มขอคาดการสกอร์ผมยังมองว่าวันนี้นะครับในการคุมทีมของ รุดฟานิสตรอยยังมองว่าแมนยูในคืนนี้นะครับน่าสนใจ แล้วก็คู่นี้เจอกันมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 4-5 ประตูเลยนะครับถ้ามองเกมนี้ผมยังมองว่าในเกมหน้าบ้านอย่างจินโอตฟอร์ดนะครับยังขอเชียร์ในเกมหน้าบ้านของแมนยูแล้วกันนะครับนี่คือแบบเป็นกลางเลยนะผมยังมองว่าคู่นี้เฉือนชนะแมนยูเฉือนชนะเชลซีไปได้ที่ 3-2 นะครับถ้าแบบคู่นี้ มันมาแบบถ้าจะจบเสมอก็จบที่เสมอ 2-2 นะครับไม่เกินนี้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะโอเคนะครับขอบคุณนะครับในการรับชมรับฟังพรีวิวก่อนเกมกับโค้ชดำนะครับใครที่ชอบด้วยกันนะครับอยากรับชมรับฟังอีกก็อย่าลืมฝากกดหัวใจกด Subscribe นะครับแล้วก็ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่พลาดแนวทางพรีวิวก่อนเกมกับโค้ชดำแบบนี้นะครับแล้วค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นมาเชียร์กันสำหรับในคู่ แมนยูและก็เชลซีสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ